ปรากฏการณ์ของดวงดาวต่างๆมันมีผลต่อเอฟเฟกต์กับชีวิต
หัสบดีเงามาทะเสาละวิหาร ลุสวรรค์พุทธิกา
พยากรณ์สุดแม่นยำน้ำท่วม
ทองแดง คิรีสุรโทษจะมีผิวเท้าจะกระทำให้
ดาวพฤหัสบดี ดาวมฤตยู ดาวเกต ดาวอังคาร ดาวอาทิตย์ และดาวพระเสาร์โคจรอยู่ในมุมจตุโกณแก่กัน
ราศีมังกร
ภัยธรรมชาติต่างๆที่เกิดจังหวะที่มีโอกาสที่จะเกิด
เป็นน้ำภัยจากน้ำแบ่งพรรคแบ่งพวกขัดแย้งเกิดแผ่นดินไหวที่ทายไว้ตั้งนานแล้วว่าจะเกิดแผ่นดินไหวดาวอังคารจะย้ายเข้ามาตรงนี้
หลักการหลักวิชาโหราสวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีกุม เป็นจังหวะของดวงชะตา เป็นจังหวะของชะตาชีวิตที่จะมีดาวพฤหัสบดีโคจรย้ายข้ามราศีในวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ยาวไปจนถึง แปด ประมาณ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เป็นการคำนวณตามปฏิทินโหราศาสตร์ไทยแบบสุริยญาติ ซึ่งดาวพฤหัสจริงๆเนี่ย ไม่ได้อยู่กลุ่มดาวราศีมังกรแล้วยกไปกลุ่มคืออยู่กลุ่มอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเราทายตามหลักปฏิทินโหราศาสตร์ไทย ปฏิทินสุริยญาตินะครับนะ ดังนั้นแล้วเนี่ยในช่วงจังหวะนี้นะครับ ชาวลัคนาราศีกุมในช่วง ห้า เดือนนี้นะครับ ผมพยากรณ์ดวงคุณ เป็น ข้อข้อเป็นภาพเหตุการณ์ดังต่อไปนี้ เป็นจังหวะที่คุณจะเกิดช่องทางรายได้ใหม่แน่นอน คุณจะมีเหตุการณ์ให้อ้วนขึ้น คุณมีเหตุการณ์ให้น้ำหนักเพิ่ม คุณมีเหตุการณ์ให้ดูมีน้ำมีนวลมากขึ้นแน่นอน ไปเช็คไขมันหน่อยนะในช่วงนี้นะครับ ไขมันคุณจะเพิ่มได้ง่ายๆนะครับ เป็นช่วงลีลาชีวิตที่จะมีโอกาสที่ดี โดยในเฉพาะผมเจาะไปเลยในดวงชะตาเนี่ย สิ่งใดที่คุณไม่เคยได้ทำ ไม่เคยได้ก่อ ไม่เคยได้สร้าง มีโอกาสได้เริ่มเริ่มต้นสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ แรงเหวี่ยงของดวงดาวจากการโยกทำมุมต่างๆ จะเกิดสิ่งที่ดีเข้ามาสู่ดวงชะตา นะครับ มันหมายถึงว่าช่องทางรายได้แปลกๆ ช่องทางรายได้ใหม่ๆ รวมไปถึงว่าการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ที่ก่อให้เกิดช่องทางใหม่ การปฏิวัติช่องทางรายได้ นะครับ การเพิ่มพูนรายได้ต่างๆ เกิดขึ้นกับคุณ ช่วง ห้า เดือนนี้นะครับ มีโอกาสหยิบจับเงินก้อน มีโอกาสได้เงินก้อน มีโอกาสใช้เงินก้อนด้วย มีโอกาสที่จะมีโชคลาภเข้ามาแบบเนืองๆ จะได้เงินมากขึ้น มีโชคถูกหวยมากขึ้น รวมไปถึงว่าบางท่านอาจจะได้รางวัลใหญ่เลยทีเดียว แล้วก็เป็นจังหวะที่ คือมีโชคฟุกบ่อย นะ มีโอกาสเกิดโชคฟุกบ่อย แล้วก็เป็นช่วงที่จะได้ ตัวคุณอาจจะไปอยู่แรงเหวี่ยง ใกล้กับกลุ่มคนที่ดีขึ้นมันหมายถึงว่าคุณอาจจะได้คอนเน็กที่ดีขึ้นเครือข่ายที่ดีขึ้นสังคมสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้นถ้าไม่เช่นนั้นเนี่ยมันจะแปลว่าการเดินไปการทำสิ่งต่างๆของคุณเนี่ยนะครับคุณจะมีวิสัยทัศน์ กรอบการมองโลกที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม เคยมองแบบนี้เคยทำแบบนี้เคยเป็นไปแบบนี้เคยดำเนินการแบบนี้แต่จากนี้ไปห้าเดือนนี้มีโอกาสมีมุมมองใหม่ มีกรอบความคิดใหม่นะครับมีสิ่งต่างๆที่จะทำล่อสิ่งต่างๆอ่ะนะที่เป็นระบบใหม่แผนที่สมองใหม่แผนที่สมองเงินล้านเกิดขึ้นกับชะตาชีวิตของคุณ เป็นจังหวะที่โอกาสต่างๆจะเริ่มเข้าเป้าและและลีลาชีวิตเนี่ยจะโฟกัสไปในเรื่องของเงินการพยายามสร้างเงินการพยายามหาเงินการลงทุนทางการเงินรวมไปถึงว่าท่านใดเป็นนักลงทุนวางแผนที่จะลงทุนหรือรอผลประโยชน์รอกำไรในเรื่องของเงินต่างๆจะเริ่มเห็นผลเกิดขึ้นนะครับผลประโยชน์และลาภผลสิ่งใดที่ก่อที่ลงทุนมาก่อนหน้านี้มันกลับเป็นปัจจัยเพิ่มพูนให้เกิดสิ่งที่ดีบางท่านจะได้หุ้นส่วนใหม่คอนเน็กใหม่ หรือว่ามีผลประโยชน์เป็นลักษณะเป็นนิติกรรมเป็นกลุ่มเป็นก้อนเกิดขึ้นมีหุ้นส่วนมีคู่ครองคู่ค้าขายคู่ธุรกิจ คู่ประสานงานนะครับหรือมันแปลว่ามันได้ เนื้อคู่พบเนื้อคู่เจอคู่ครองเจอคนรักได้ใช้ชีวิตรักมีความรักเกิดขึ้นกับดวงชะตา รักใหม่เกิดขึ้นแรงมากพัฒนาความสัมพันธ์อย่างรวดเร็วก็ได้นะครับเป็นช่วงที่คุณจะได้เจอคู่เก่าคู่ในอดีตชาติในช่วงห้าเดือนนี้ชาวลัคนาราศีกุมที่รอคอย นิติกรรมอันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นคู่นะครับคู่ครองคู่ค้าขายคู่หุ้นส่วนคู่สัญญา คุณจะมีโอกาสที่ดีเข้ามาสู่ดวงชะตาแน่นอนนะครับหรือรอไกล่เกลี่ยผลประโยชน์ถ้าใครเคยโกงคุณ ช่วงนี้คุณจะไปไกล่เกลี่ยได้ถ้าคุณมีคู่กรณีคู่คราคู่ความเกิดขึ้นช่วงห้าเดือนนี้คุณจะชนะความหรือคุณจะคลี่คลายบรรเทาเบาบางกับอุปสรรคปัญหาบุญกุศลเก่าจะหล่นทับคุณบุญกุศลเก่าจะนำพาสิ่งที่ดีมากน้อยขึ้นอยู่กับรากชะตาที่รองรับ บุญตรงนี้นะครับรากชะตาสร้างบุญเก่าไว้ดีบุญใหม่ ที่กำลังจะมาถึงก็จะหล่นทับมากเป็นพิเศษในช่วงจังหวะนี้การเงินคุณจะเป็นไปในทางที่ดีโอกาสจากผู้ใหญ่โอกาสจากเพื่อนฝูงคอนเน็กนะครับหรือผู้รู้นะครับโอกาสจากบัณฑิตโอกาสจากสิ่งต่างๆที่คุณไม่เคยได้เมื่อมากลับได้ท่านใดที่เป็นครูรุเป็นครูอาจารย์ ครับคุณจะได้ โอกาสที่จะได้โชว์ผลงานท่านใดเป็นนักวิชาการเป็นแพทย์เป็นหมอมีโอกาสมีชื่อเสียง คุณทำงานด้านใดมีโอกาสมีเครดิตในวงงานในกลุ่มงานของคุณ หรือคุณจะหยิบจับสิ่งใดมีโอกาสเกิดเครดิตเกิดความน่าเชื่อถือมีคนรู้จักกิจการหรืองานที่คุณทำมากขึ้น การดำเนินสิ่งต่างๆการทำสิ่งใดๆในช่วงจังหวะนี้จะเกิดสิ่งที่ดีแน่นอนเป็นลีลาที่ดีที่จะเกิดสิ่งที่ดี ท่านใดเกิดลัคนาราศีกุมที่รอการปั๊มบุตร นะครับมีโอกาสปั๊มติดในช่วงจังหวะนี้นะครับถ้าไม่ได้ปั๊มบุตรนะครับท่านใดรอบุตรบริวารหมายถึงเป็นเจ้าของกิจการแล้วกำลังจะรับลูกน้องใหม่เข้ามาจะได้ลูกน้องที่ดีมาเกื้อกูลกิจการ นะครับท่านใดที่มีลูกมีหลานมีเด็กคนอ่อนกว่าเขาจะเริ่มใส่ใจคุณมากขึ้นหรือเขาจะช่วยเหลือคุณจะได้งานได้เงินได้ผลประโยชน์ได้การช่วยเหลือดีๆท่านใดที่มีบริวารบริวารมือดีจะนำโชคนำความสำเร็จต่างๆเข้ามาสู่ดวงชะตา เป็นจังหวะที่ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศจะมีความสำเร็จถูกเกื้อกูลทำอะไรเกี่ยวกับต่างประเทศมีคนช่วยเหลือมีคนสนับสนุน เป็นจังหวะลีลาชีวิตที่จะเกิดสิ่งที่ดีเข้ามาสู่ชะตาของคุณ คันลองในการเดินไปในสิ่งต่างๆประสาทสัมผัสของคุณเช่นตาคุณนะครับหูคุณ นะครับอายตนะนะครับต่างๆหูตาจมูกจมูกลิ้นกายใจของคุณจะได้สัมผัสกับสิ่งที่ดีขึ้นการสัมผัสสิ่งต่างๆที่ดี เช่น สิ่งที่ล่อปัญญาสิ่งที่ล่อสิ่งที่ดีสิ่งที่ล่อ ความเจริญงอกงามทางด้านของจิตใจความเจริญงอกงามทางด้านของชีวิตวิทยาการใหม่ จะได้เรียนรู้ด้วยนะครับการเรียนรู้ต่างๆในสิ่งใหม่ๆวิทยาการใหม่นะองค์ความรู้สายสาขาแขนงใหม่ๆนะจะเกิดขึ้นกับคุณหรือว่ามันเป็นช่วงที่คุณจะมีการพัฒนาตัวเองจากสิ่งเดิมๆเข้าสู่สิ่งใหม่หรือจากสิ่งเดิมๆให้มันขยายมากขึ้นเป็นจังหวะของดวงเป็นมาแบบนี้เลยนะนะครับนี่คือผมทายในมุมหนึ่งของดวงชะตาคุณในช่วง แปด พฤศจิกายนจนถึง แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โอกาสของคุณจะเริ่มเข้าเป้าโอกาสจะมาเป็นช่วงดวงชะตาในรอบ สิบสอง ปีโดยประมาณจะเกิดสิ่งที่ดีเข้ามาสู่คันลองชีวิต ช่วงนี้ท่านใดที่แบบเคยเก็บเงินไม่ได้ช่วงจังหวะเนี้ยไปห้าเดือนเนี่ยมีโอกาสมีช่องทางที่มากขึ้นให้ได้มีเงินมากกว่าเงินที่ต้องใช้จ่ายให้มีเงินเหลือเก็บ หรือท่านใดติดลบมีโอกาสพลิกฟื้นเคลียร์หนี้หรือว่ามีโอกาสได้เงินก้อนเข้ามาเคลียร์บรรเทาเบาบางคลี่คลายในสิ่งต่างๆได้ นะครับท่านใดรอการอุปถัมภ์จากเพศตรงข้ามอุปถัมภ์จากผู้ใหญ่ ห้าเดือนนี้คุณจะมีโอกาสที่ดีเข้ามาสู่ดวงชะตาแน่นอนนะครับผลประโยชน์ต่างๆมักจะตกเข้ามาสู่ตัวคุณอยู่ดีๆคุณได้เงินได้โอกาสทางการงานเช่นอยู่ดีๆแบบ เช่นคุณมีเพื่อนร่วมงานเนี่ยนะครับ เขาติดงานอะไรบางอย่างเข้ามาจ้างคุณทำก็ได้นะเป็นลักษณะนี้ก็ได้นะคือผลประโยชน์จากเพื่อนร่วมงานผลประโยชน์จากคนใกล้ตัวผลประโยชน์จากผู้ใหญ่ผลประโยชน์บางอย่างที่จะเข้ามาสู่ชะตาชีวิตของคุณมันเกิดขึ้นกับคุณในช่วงจังหวะนี้นะครับลีลาของดวงชะตาเป็นไปในทางที่ดี แต่ชาวลัคนาราศีกุมภ์สิ่งที่ต้องระวังก็คือการใช้จ่ายการใช้สอยการถูกเอาเปรียบทางการเงินยังมีโอกาสเกิดขึ้นกับคุณ มันหมายถึงว่าคุณมีโอกาสเกิดหนี้ก้อนใหญ่ หนี้จำนวนมากหรือรายจ่ายเก่าๆที่คุณสร้างไว้มันกลับเสียออกไปอย่างรวดเร็ว นะครับถ้าท่านใดไม่มีแผนสร้างหนี้อยู่แล้วแก้ดวงแต่ว่าในห้าเดือนนี้ถ้ารออนุมัติทางการเงินรอการอนุมัติจากธนาคารจากสถาบันทางการเงินเกิดสิ่งที่ดีท่านใดอยู่ในกลุ่มงานธนาคารกลุ่มงานที่ปรึกษากลุ่มงานการสอนคอร์สออนไลน์การถ่ายทอดความรู้ติวเตอร์ครูอาจารย์แพทย์หมอพยาบาล นักทนายความบริบทกฎหมายนะครับต่างๆตุลาการศาล มีความสำเร็จ แบบคาดไม่ถึงมีชื่อเสียงมีความสำเร็จในสายงานวงงานมีโอกาสบางอย่างเข้ามาสู่ ชะตาชีวิตของคุณท่านใดบางท่านอาจจะได้รางวัลชีวิตเป็นเกียรติบัตรเป็นประกาศนียบัตรหรือถูกแต่งตั้งให้เป็นประธานอะไรบางอย่างที่เป็นลักษณะอุปโลกก็ได้หรือมันมีโอกาสที่จะได้เครดิตได้ตำแหน่ง ได้ชื่อเสียงได้ความสำเร็จเกิดขึ้นกับดวงชะตา ฉะนั้นชาวลัคนาราศีกุมภ์ สวัสดีครับ ในรูปแบบที่ถูกต้องของดวงพิชัยสงครามเนี่ยเป็นแบบใดนะครับแบบที่ไม่ถูกต้องเป็นแบบใดนะครับ นะแล้วก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ย ให้คุณด้านใดนะครับนะก็คุณจะได้ล่วงรู้จากผมนะครับคนที่ศึกษาในด้านของโหราศาสตร์นะครับถ้าคุณไม่เชื่อผมคุณจะไปเชื่อใครถ้าคุณไปเสิร์ชตามอินเทอร์เน็ตคุณจะเชื่ออินเทอร์เน็ตหรือคุณจะเชื่อผมนะครับนะคุณต้องเชื่อผมนะเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนศึกษาโหราศาสตร์ไทยจริงๆเพราะดวงพิชัยสงครามเนี่ย ดวงพิชัยสงครามนั้นเป็นดวง เป็นดวงชะตาที่เกี่ยวข้องกับโหราศาสตร์ไทยโดยตรงเป็นหลักการคำนวณทางคณิตศาสตร์ตรีโกณมิตินะครับของดวงดาวของเราขณะเกิดนะครับนำเอามาผูกเป็นดวงชะตาของเราไว้สักการะบูชา นะครับเอาง่ายๆก็คือว่า นะครับดวงพิชัยสงครามเนี่ยก็คือเราจะใช้ดวงชะตาเรา วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะครับจังหวัดเกิดเอามาผูกดวงปั๊บ มีดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวอังคารดาวพุธอยู่ในราศีใดแล้วก็เขียนรูปดวงก็เหมือนกับที่คุณไปดูดวงทั่วไปครับคือเป็นรูปจักรราศีนะครับนะเป็นวงกลมนี้นะนะครับเนี่ย อันนี้เป็นตัวอย่างจริงนะอันนี้ผมกำลังจะส่งให้เขาพอดีผมเขียนให้กับแฟนคลับนะแฟนคลับสั่งมานะครับก็ นะอันนี้ ก็คือเป็นรูปดวงนะครับก็จะมีดาวเนี่ยลัคนาอาทิตย์จันทร์อังคารพุธอะไรเงี้ยอยู่ในในอยู่ในดวงชะตาทีนี้เนี่ยล้อมรอบเนี่ยที่เป็นอักขระยันต์ตรงนี้นะครับก็คือ ก็คือ เป็น เป็นเป็นตัวย่อของคาถาอิติปิโสรัตนมารานะตรงนี้นะ นะครับล้อมรอบยันนะครับเห็นชี้อยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องหมาย อุณาโลมนะครับเป็นจุดสุดยอดของยันจุดสูงสุดของยันนะ นะครับนะแล้วก็ ก็จะมีตรงนี้นะ นะครับตรงเนี้ย เป็นสมผุดของดาวอาทิตย์ดาวจันทร์อุดฤกษ์นาทีฤกษ์นะตรงเนี้ย นะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นมัธยมละวิมัธยมจันทร์นะครับนะแล้วก็มัธยมอุดนะครับแล้วก็สมผุดลักษณ์นะ นะแล้วก็ มีหลายอย่างอะนะตั้งแต่เนี่ยเห็นไหม สมผุดพระเคราะห์ในดวงชะตาตั้งแต่ภูมิโมเห็นไหม เนี่ยครับตั้งแต่ภูมิโมนะตรงนี้ภูมิโมพุทโธชีโวสุโกนะครับเนี่ยไปจนถึงมฤตยูนะ นะครับมันเป็นเอาพูดง่ายๆก็คือมันเป็นการคำนวณตัวเลขข้างล่างมันเป็นการคำนวณของวันเดือนปีเกิดของเราแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะ นะครับฉะนั้นแล้วถ้าคุณไป เสิร์ชซื้อตามอินเทอร์เน็ตเนี่ยถ้ามันมีแต่ด้านบนแสดงว่า ตรงนี้เขาจะทำสำเร็จรูปให้กับคุณยันตรงนี้เขาจะไม่เขียนให้นะครับแล้วก็เขาจะเขียนแต่ดวงคุณลงไป นะครับแล้วคุณก็จะไม่ได้สมผุดองศาตรงนี้คือมันสำคัญมากเพราะว่าแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับนะเพราะว่ามันเป็นดาวของคุณ แล้วก็ดวงพิชัยสงครามก็จะประกอบด้วยนอกจากเป็นสมผุดจากการคำนวณของดาวต่างๆขณะเกิดแล้วก็จะมีหลักอิทธพาธกับบาทจันทร์อิทธพาธกับบาทจันทร์คือเป็นหลักของโหราศาสตร์ไทยชั้นสูงนะครับนะคนที่เรียนรู้โหราศาสตร์ไทยชั้นสูงนะเขาก็จะมีวิธีการคำนวณได้นะครับนะแล้วก็การคำนวณหลักอิทธพาธบาทจันทร์เนี่ยต้อง หรือเป็นหลักตรงเนี้ยนะพวกสมผุดดาวต่างๆเนี่ยนะครับต้องมีความรู้ชั้นสูงนะครับเกี่ยวกับโหราศาสตร์จึงจะคำนวณได้นะครับเพราะมันเป็นหลักคำนวณนะครับนะเพราะว่าทั่วไปเขาก็จะใช้แต่แอปเอาก็คือบางทีมันมันมันไม่ใช่นะนะครับแต่ในที่นี้ต้องหาคนที่คำนวณเก่ง แล้วก็เรียนรู้ลึกซึ้งจริงๆถึงจะเขียนดวงวิชัยสงครามออกมาถูกต้องแม่แม่นยำนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ย ดวงวิชัยสงครามเมื่อประกอบด้วยดวงแล้วก็จะมีคาถาอิติปิโสรัตนมาลานะครับล้อมรอบแล้วนะครับก็ยังมีตรงนี้สมผุดดาวจากนั้นก็จะมีชื่อวันเดือนปีเกิดอาจจะอยู่ด้านล่างอย่างเงี้ยนะครับ นะแล้วก็จะมีเพิ่มเติมเข้ามาอาจจะมีตัวนี้ด้วยนะครับเป็นคาถา อิติปิโสแปดทิศนะครับอิติปิโสแปดทิศนี่นะ นะครับอิติปิโสแปดทิศเนี่ย นะอิติปิโสแปดทิศคืออะไรก็คือเป็นคาถาเป็นพระประจำวันที่เราสวดทั่วไปนี่แหละนะครับนะก็แต่ละทิศก็จะทำหน้าที่แตกต่างกันนะครับนะก็ ทิศเหนือใต้ออกตกนะครับไล่ตั้งแต่อีราชาคตาลสาแต่เป็นอักขระโบราณนะ นะครับ อ่า อีราชาคตาลสาติหังจโตโลทีนังปิสัมละโลปูสัตพุทธโสมานกาลิถาโทเนี่ย ภาสัมสัมวิสาเทพะคะพุทธปันวุทูธรรมวคะนะครับแล้วก็วาโทโนอะมะมะวาแล้วก็อวิสุนุสานุติ นะครับก็คือครบทั้งแปดทิศนะครับนะเป็นคาถาแต่ละทิศแตกต่างกันซึ่ง คาถาเหล่านี้เป็นคาถาที่เป็นคาถาโบราณศักดิ์สิทธิ์มาก นะครับใช้เสกเป่าอะไรต่างๆได้หมดกันภัยอันตรายต่างๆได้หมดเป็นทั้งมหาเสน่ห์มหาลาภ นะครับมหาอุดได้หมดเลยคาถาทั้งแปดทิศนี้แล้วก็อย่างยิ่งเลยคาถาที่อุ้มดวงชะตาไว้ตรงนี้คืออิติปิโสรัตนมาลาเนี่ยมันเป็นตัวย่อของ อ่าเป็นการสรรเสริญพระพุทธเจ้าเป็นพระพุทธคุณพระธรรมคุณและสังฆคุณนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณจะเห็นว่า มันไม่มีอะไรที่เป็นไสยศาสตร์เลย นะครับอักขระต่างๆเนี่ยเป็นอักขระที่เป็นมงคลทั้งหมดเพราะมันเกี่ยวข้องกับ หลักธรรมในศาสนาทั้งหมดเลย นะครับนะฉะนั้นแล้วเนี่ยถือว่า ให้คุณมากนะครับสำหรับท่านใดที่สวดอิติปิโสรัตนมาลาเนี่ยด้วยแล้วก็บูชาดวงวิชัยสงครามด้วยก็เป็นการสรรเสริญพุทธเจ้าสรรเสริญพระพุทธองค์การน้อมนำหลักธรรมต่างๆมาประยุกต์ใช้นะครับนี่คือการสวดเป็นการสวดเพื่อเป็นเครื่องจูงจิตใจนะครับแล้วก็เป็นการสวดบูชาดวงชะตาเราเองด้วยนะครับนะฉะนั้นแล้วเนี่ย นะมันก็ไม่ใช่ของงมงายนะครับนะนี่ผมมาอธิบายให้ท่านฟังนะนะครับแล้วก็ ถ้าคุณไปดูในอินเทอร์เน็ตเนี่ยระวังคนโดนหลอกนะครับดวงวิชัยสงครามมันต้องมีดวงคุณนะครับแล้วก็มันมีต้องมีเนี่ยพวกสมผุดองศาต่างๆเนี่ยมันต้องได้จากการคำนวณจริงๆนะส่วนใหญ่จะไม่มีตรงนี้นะครับมันต้องใช้เวลาคำนวณ นะครับก็ต้องหาคนที่คำนวณแม่นด้วยแล้วก็ ศึกษาจริงๆเนี่ยนะครับเขาถึงจะคำนวณได้ส่วนใหญ่เรียนรู้โหราศาสตร์อ่ะบางท่านยังภาคคำนวณยังไม่ไม่ได้เลยก็คือเรียนรู้ดาวจรก็มาทายเฉยๆน่ะแต่ไม่มีความรู้ที่จะคำนวณแบบฤกษ์นาทีฤกษ์สมผุดอาทิตย์สมผุดจันทร์อย่างเงี้ยคือเขาไม่คำนวณกันเพราะเขาไปเรียนรู้แล้วเขาเอามาทายเลยนะนะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยท่านใดอยากจะให้ผมทำให้นะเหมือนกับแฟนคลับคนนี้นะครับแต่ว่าผมทำมันคิวยาวหน่อยนะต้องจองหน่อยนะนะครับนะผมใช้เวลาทำประมาณห้าวันถ้าจองมาเพราะว่า มันต้องใช้เวลาเขียนผมเขียนใหม่ทุกดวงผมใช้หมึกซึมเนี่ยเขียนเลยนะครับเขียนใหม่ทุกดวงเลยแล้วก็ผมเติมอุณาโลมให้ทั้งหมดเก้า นะอุณาโลมคืออะไรนะเป็นยอดของยันเป็นจุดสุดยอดของยันผมก็จะเติมเข้ามาเก้าจุด นะครับเก้าจุดใช้เก้าเพราะอะไรอุณาโลมเนี่ยเป็นจุดสุดยอดของยันเมื่อเราใช้เก้าคือเลขพระเกศก็จะเพิ่มความขลังนะครับนะให้กับให้กับยันของเรานะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยคนโบราณเนี่ยแต่ก่อนเนี่ย แต่ก่อนเนี่ยดวงพิชัยสงครามเขาจะทำเฉพาะกษัตริย์ นะครับหรือเป็น แม่ทัพนายกองอย่างเงี้ยคนในรั้วในวังเขาจะทำกันนะครับคนทั่วไปจะไม่ได้ทำนะครับนะแล้วก็การวางดวงพิชัยสงครามเขาจะวางในช่วงฤกษ์ที่อาทิตย์กับจันทร์เดินในมุมที่ดีแล้วก็เป็นช่วงที่ดีกับดวงชะตาด้วยต้องหาฤกษ์ที่เหมาะสมกับดวงชะตานะครับที่ดีกว่าดวงเวลาการบรรจุดวงพิชัยสงครามต่างๆเนี่ยเขาจะหาฤกษ์ที่ดีกว่าดวงชะตาเช่นเออคือโหรเขาจะดูออกนะว่าดวงชะตาเราเนี่ย มันอยู่ระดับใดนะครับเมื่อการวางฤกษ์พิชัยสงครามเนี่ยการวางดวงพิชัยสงครามเราก็วางฤกษ์ที่ดีกว่าดวงเราทำให้มันเป็นการปรับดวงแล้วยิ่งคุณเอาไปสวด นะครับก็จะน้อมนำสิ่งดีๆเข้ามานะครับเพราะว่าเป็นการบรรยายถึงหลักธรรมพุทธศาสนาด้วยนะครับ นะหรือท่านใดอยากจะเอาดวงพิชัยสงครามอ่าเป็นร้านค้าสมมติเปิดร้านค้าเนี่ยก็ได้เช่นสมมุติว่าคุณหาฤกษ์เปิดสำนักงานแล้วคุณอยากได้ดาวในช่วงนั้นน่ะนะครับก็เอาฤกษ์ในวันนั้นน่ะก็คือเอาวันเดือนปีเวลาที่เปิดร้านเนี่ยก็คือเป็นตัวแทนของกิจการนะเป็นสถานที่ก็ทำดวงพิชัยสงครามได้เพื่อเป็นสิริมงคลโหรเขาก็จะหาฤกษ์ที่ดีแล้วก็ผูกดวงนะครับแล้วก็เป็นตัวแทนของกิจการคุณนะครับนะมันก็จะมีดีมีร้ายก็ปนเปไปแหละกิจการอ่ะ นะนั้นมันก็เหมือนกับดวงคนก็มีขึ้นมีลงนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราได้ฤกษ์ดีผูกดวงดีมันก็ดีกับกิจการฉะนั้นเราฤกษ์มันสำคัญนะครับนะโบราณเขาถึงให้ฤกษ์สำคัญนะจากการเพราะมันมีการคำนวณแบบเนี้ย นะครับฉะนั้นแล้ว ท่านใดสนใจก็ติดต่อแอดมินผมไปได้เลยนะครับวรยาโนหนึ่งไปจองนะครับแต่อันนี้ไม่ได้ว่ามาประชาสัมพันธ์อันนี้แต่หมายถึงว่ามาเล่าให้ฟังว่าดวงวิชัยสงครามมันคืออะไรเวลาคุณไปซื้อไปบูชาในอินเทอร์เน็ตน่ะมันไม่ใช่จริงๆนะเขาทำสำเร็จรูปให้คุณน่ะอันนี้ไม่ใช่การ print screen เขาอันนี้ผมต้องหาฤกษ์แล้วก็ช่วงที่ดาวจันทร์ดาวอาทิตย์โคจรอยู่ใน ฤกษ์ที่ดีด้วยนะครับแล้วก็หาในช่วงที่เหมาะในการที่จะวางดวงฤกษ์ให้กับคุณด้วยนะครับนะถ้าคุณไปซื้อในเน็ตคุณจะได้สำเร็จรูปแล้วบางทีเขาเป็นเป็นงานงานสกรีนงานปริ้นให้คุณนะแต่อันนี้ผมใช้หมึกหมึกดำเขียนให้นะนะครับตั้งโต๊ะได้นะครับทำไว้เป็นที่ประธาน พระประธานได้นะครับมีที่ห้อยให้ด้วยนะ นะครับห้อยตรงนี้เลยนะครับนะเป็นขนาด เอ สี่ นะครับนะก็สวยงามมากเลยนะ สวยงามมากนะครับนะก็ท่านใดสนใจก็ทักแอดมินมานะครับวันนี้สวัสดีครับ